ตั้งแต่ผมเล่น Roblox มาเนี่ย ผมไม่เคยเจอ dev คนไหนที่ปัญญาอ่อนเท่า map Anime Tales นี้เลยนะครับ เอาละครับวันนี้เราก็จะมาเล่นระบบ map ที่มีชื่อว่า Anime Tales กันนะครับก็ทุกคนก็น่าจะรู้ว่า map Anime Tales เนี่ยเป็น map ของยูทูบเบอร์คนหนึ่งของต่างชาติที่ sub ประมาณสักแปดแสนนะครับนะ ซึ่งระดับ sub แปดแสนเนี่ย มึงไม่มีสมองในการคิดของแบบว่าที่มันสร้างสรรค์กว่านี้เลยเหรออะไรเงี้ยไหมคนอ่ะซึ่งเขาได้ทำการอัปเดตของชิ้นหนึ่งมานะคือเป็นชิลนะครับ ซึ่งไอของชิลเนี่ยมันเป็นของที่สำหรับในการเปิดโล่นะสำหรับใครที่แบบว่าเอ่ออะไรอ่ะเดี๋ยวผมลองดูแล้วกันนะเอานะครับนะอันนี้ก็จะเป็น safe zone นะครับนะอย่างเช่นว่าเอ้ยเราต้องการว่าไปฝึกข้างนอกดีกว่าว่ามันเยอะๆดีมันคูณเยอะอ่ะเราฝึกข้างนอกดีกว่าใช่ไหมคนไหมเนี่ย safe zone หายแล้วนะครับ เอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยกลัวโดนตีจังเลยเอ้ยกินยาดีกว่าเปิดกระเป๋าแล้วกินยานะครับอืมเปิดโล่แล้วสามสิบนาทีนะครับไปฟังสบายใจเนี่ยครับใช่ครับทุกคนคิดว่าไอ้น้ำยานี้เนี่ยมันอาจจะดีนะแต่จริงเนี่ยทุกคนลองคิดกลับมานะครับ น้ำยาที่นี่มันหลอกขายนะครับซึ่งเป็นไอเทมที่แม่งโคตรปัญญาอ่อนนะครับเพราะอะไรนะครับก็เพราะว่าซึ่งมันมีเซิร์ฟวีครับราคาสองร้อยสี่สิบเก้า Robux นะครับแล้วมึงจะทำไอ้น้ำยาเนี่ยไอ้น้ำยาส้นตีนเนี่ยมาทำหาอะไรครับกูต้องเสียสองร้อยสี่สิบเก้า Robux เพื่อไอ้น้ำยากันหนึ่งชั่วโมงปัญญาอ่อนนี่เหรอแทนที่กูจะเอาไปซื้อเซิร์ฟวีเปิดคนเดียวเล่นคนเดียวแค่นี้ก็โดนตีแล้วใช่ไหมทุกคนใช่ปะ บี้กับปี้ครับงบน้อยกับปี้งบน้อยมึงก็ไม่ต้องซื้อสามสิบนาทีทำเหี้ยอะไรมากถามจริงก็แค่สามสิบนาทีมึงทำเหี้ยอะไรมากแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยไอเทมโคตรปัญญาอ่อนเนี่ยแล้วก็อันนี้นะครับผมไม่รู้นะว่ามันทำยังมันทำได้หรือเปล่าอย่างเช่นอะเรากำลังว่า พี พี อยู่นะแบบสมมติเราสมมติสมมติว่าผมเนี่ยทำการ พี พี กับคนนี้นะครับอะแบบว่าผมตีเขาแบบปุ๊บฟ้าปุ๊บฟ้าปุ๊บฟ้าฟักชงเชงชงเชงไอ้เหี้ยโอ๊ยโอ๊ยเกือบตายเกือบตายเอ้ยไอ้กินยาดีกว่ากูหายแล้วกูโดนตีแล้วไปแล้วอะไรเงี้ยเหรอซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตอน พี พี เนี่ยมันสามารถกินยาได้หรือเปล่าหรือว่าถ้าตอน พี พี เนี่ยมันสามารถกินยาได้นะครับมันจะเป็นไอเทมที่มันโคตรส้นตีนนะครับ <laughs> ซึ่งแบบตั้งแต่เกิดมากูไม่เคยเห็นเกมไหนทำไอ้น้ำยาส้นตีนนี่มาก่อนคือหนึ่งเลยหลอกขายสองเลยนะครับมึงมึงใช้ส่วนไหนคิดนะครับแล้วก็สามนะครับกูบอกเลยว่าสาย พี พี เนี่ยไม่ถูกใจสิ่งนี้นะฮะเพราะว่าคือสมมุตินะสมมุติว่ามันสามารถกินยาได้ตอน พี พี นะซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ไม่โคตรส้นตีนแล้วเอาล่ะคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ละกันนะสั้นๆนะครับทุกคนเนี่ยผมขอถามทุกคนนะว่าทุกคนคิดยังไงกับไอ้ไอ้น้ำยาเนี่ยไอ้น้ำยาที่มันโคตรจะปัญญาอ่อนอันนี้เลยนะซึ่งไม่รู้ว่าเกมไหนมันทำมากแต่กูเห็นแค่เกมแค่ได้เกมเดียวนะครับนะแม่งแบบปัญญาอ่อนนะครับคือยูทูบเบอร์หลักแสน sub มึงทำอะไรได้คือทำทำไมนะครับคือมึงเอาเงินทุนที่มึงจากการแบบว่าทุกคนซื้อ game pass เนี่ยเอาไปทำระบบให้มันแบบว่าคือถ้าใครเล่นเกมนี้เนี่ยจะรู้ว่า bug แม่งเยอะชิบหายนะครับนะเออแบบเยอะแบบเยอะมากๆกอไก่ล้านตัวก็ไม่พอนะครับอะไรคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะบ๊ายบายครับทุกคนจุกลูคุยกันด้วยเหตุผลนะครับ